ที่ตอนนี้เราจะมาคุยกับเพื่อนตุ้มนะฮะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับโอ้
เพื่อนตุ้ม
ครับ
สุดยอดจริงๆนะฮะในใจเลยนะครับเกี่ยวกับ
ครับ
ฝนหลวงนะของท่าน
ฝนหลวง
นี่เราจะต้องรู้ตั้งแต่เราเด็กๆกันนะพระองค์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรานะฮะโอ้สุดยอดจริงนะครับ
อืมครับ
ท่านทำเพื่อประสงค์นิกร
และอย่านะแต่ตอนนี้เราต้องให้น้องคุณตุ้มแล้วนะฮะมอบหน้าที่ให้
คุณตุ้มเรา
คุณตุ้ม
คุณตุ้มนะครับคุณณัฐกฤตาโปร่งปรีชานะครับหรือว่าเพื่อนตุ้มนะครับให้ช่วยเล่าถึงโครงการดีๆอันนี้ให้ฟังหน่อยนะครับรบกวนเพื่อนตุ้มหน่อย
อ่า
ค่ะ
นะครับสวัสดีครับเพื่อนตุ้มครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณวุฒิคุณเบนคุณเฮาค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณตุ้มครับ
ค่ะ
โอ้
โอ้
ชอบโครงการนี้มากเลยครับท่านนะครับเพื่อนตุ้มครับช่วยเล่าให้ฟัง
ค่ะ
อ่า
หน่อยนะครับโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราอะครับ
กษัตริย์นักพัฒนาเนี่ยแหละค่ะ
ครับ
ครับ
ในหลวงรัชกาลที่ 9ค่ะเชิญค่ะ
ใช่ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องฝนนะคะคน
ครับ
ค่ะ
กรุงเทพอย่างเราค่ะ หลายคนอาจจะไม่ชอบนะคะ เพราะว่าทำให้การเดินทางไปไหนมาไหนลำบากค่ะ
น่า
แต่ทราบไหมคะว่าฝนหรือปริมาณน้ำฝนเนี่ยค่ะมีความจำเป็นและสำคัญอย่างมากสำหรับประชาชนที่ยึดอาชีพเกษตรกรรมในต่างจังหวัด
ครับ
อืมครับ
นะคะเพราะต้องอาศัยปริมาณน้ำฝนเนี่ยในการดำรงสัมมาชีพด้านเกษตร
ค่ะ
ด้านการเกษตรค่ะ แต่ก็อย่างที่
ครับ
รู้กันแล้วนะคะ บ้านเราเนี่ยเป็นเมืองร้อนนะคะ ที่ผ่านมาก็มักจะเกิดปัญหาภัยแล้งขึ้นบ่อยๆนะคะแต่ด้วยพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ ที่ท่านทรงคิดค้นและหาทางแก้ไขปัญหาภัยแล้งในบ้านเรานะคะ
ครับ
จากการ
ครับ
ครับ
ที่ฝนไม่ยอมตกในพื้นที่เพาะปลูกนะคะ
ครับ
อืมครับ
จนท้ายที่สุดค่ะ ก็ออกมาเป็นตำราฝนหลวงพระราชทานนะคะ
โอ้สุดยอดจริงครับ
อืม
โดยหน่วยงานที่มาสานต่อโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านในเรื่องฝนหลวงนี้ก็คือ
ครับ
กรมฝนหลวงและการบินเกษตรภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะ
อืม โอ้ครับ
ครับ
เรื่องนี้ค่ะได้รับการเปิดเผยจากนายสุรศรีกิติมณฑลนะคะ ท่านเป็นรองอธิบดีด้านปฏิบัติการ และก็รักษาการราชการอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรค่ะ
ครับ
ได้กล่าวให้ความรู้กับนักเรียนนะคะ หลังเป็นประธานเปิดโครงการค่ายอาสาเยาวชน แห่งสายฝนสานต่องานพ่อหลวงรุ่นที่ 2
อืม
อืม
ณโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัย
ครับ
ค่ะ
เพชรบูรณ์นะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
โดยรองอธิบดีนะคะได้กล่าวถึงตำราฝนหลวงที่ในหลวงท่านทรงพระราชทานให้ไว้นะคะว่า
ครับ
ในหลวงเนี่ยได้ทรงสรุปขั้นตอนกรรมวิธีที่ท่านทรงคิดค้นให้เกิดฝนเทียมหรือฝนหลวงนะคะขึ้นมาค่ะ
ครับ
โดย สรุปขึ้นมานะคะ เป็นแผ่นภาพการ์ตูนนะคะโดยคอมพิวเตอร์ด้วยพระองค์ท่านเองนะคะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติการฝนหลวงโดยดัดแปลงสภาพอากาศให้เกิดฝนทั้งจากเมฆอุ่นและเมฆเย็น
ครับ
อืม
นะคะ แล้ว
ครับ
ครับ
ก็มีการพัฒนาเทคนิคโจมตีก้อนเมฆทั้งสองในทั้งสองกลุ่มแบบพร้อมๆกัน โดยเรียกเทคนิคนี้ว่า
อ๋อ
super sandwich ค่ะ
โอ
อืม
เปอร์แซ้นด์วิชนะ
โดย super sandwich ค่ะ
ครับ
อืม
ครับ
ใช้เมฆการโจมตีเมฆอุ่นและเมฆเย็นพร้อมๆกันค่ะเป็นเทคนิคพิเศษนะคะ
โอ้ซูเปอร์แซนด์วิช อืมครับ
ค่ะ
อืม
โดยการทำ super sandwich เนี่ยเขาบอกว่าจะได้ประสิทธิภาพมากหรือน้อยแค่ไหนก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศนะคะทิศทางลมความชื้นสัมผัสในพื้น
อืม
ครับ
ที่ราบด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหากบริเวณที่โปรยฝนหลวงน่ะเป็นป่าต้นน้ำก็จะทำให้ได้ผลดีกว่าบริเวณที่เป็นป่าร้อนชื้นค่ะ
อื
อืม
ทั้งนี้นะคะเขาได้มีการสำหรับกรมฝนหลวงเองนะคะเขาจะมีเวลาเขาจะขึ้นไปโปรยฝนทีนะคะเขาก็จะมีการเฝ้าติดตามข้อมูลอย่างละเอียดและถี่ถ้วนค่ะ
ม ครับ โอ้โหครับ
ตามความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ว่าจะขึ้นไปโปรยฝนหลวงได้หรือเปล่านะคะ
อืม
ครับ
และเขาจะใช้วิธีการก่อฝนหลวงใน3จังหวะกับก้อนเมฆ
โอ้
เมฆอุ่นกับเมฆเย็นนะคะ
โอ้ครับ
ทางศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่า ศัพท์ชาวบ้านแล้วกันนะคะที่ท่านรองอธิบดีอธิบายให้ฟังก็คือหนึ่งต้องเลี้ยงให้อ้วนก่อนค่ะเลี้ยงก้อนเมฆให้อ้วนก่อนนะคะ
ครับ ครับ <chuckles>
ค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปทำการก่อกวนก้อนเมฆค่ะและ
อ๋อครับ
อืม
ขั้นที่3ก็คือการโจมตีนั่นก็หมายถึงถ้าสภาวะภูมิอากาศเหมาะสมแล้วก็จะทำการบินขึ้นไปโจมตีเมฆนะคะให้
อ๋อครับ ครับ อ๋อครับ
โดยทำให้เมฆเนี่ยเกิดการยกตัวตามจากการทำฝนหลวงนะคะซึ่งก็จะทำให้มีน้ำฝนตกลงมาค่ะ
ครับ อ๋อครับ
ซึ่งเรื่องเทคนิคการทำฝนหลวงเนี่ยที่ใช้ในตอนนี้นะคะ ก็เป็นตำราพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างที่ได้บอกไปแล้วนะคะ
ครับ ครับโอ้โฮ
ครับ
ซึ่งทางกรมฝนหลวงเองก็ได้มีการสานต่องานตามพระราชดำริโดยน้อมนำคำสอนของพระองค์ท่านมาปฏิบัติใช้อย่างต่อเนื่องค่ะในเรื่องที่พระองค์ท่านได้สอนไว้นะคะ
สุดยอดครับ ครับ ครับ
ว่าห้ามหยุดการวิจัยและพัฒนาโดยเด็ดขาดค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าสภาพภูมิอากาศในบ้านเราแล้วก็สภาวะของโลกเนี่ยไม่ได้หยุดนิ่งตามไปด้วยนะคะ
ครับ
ครับครับ
ซึ่งที่ผ่านมาค่ะกรมฝนหลวงเองก็มีการทดลองนะคะ ก็ทำวิจัยต่างๆ เพิ่มเติมเป็นระยะระยะอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้สุดยอดครับ
เช่นนะคะเขามีการใช้ผุสารเขาเรียกว่าผุสารดูดความชื้นนะคะ แทนการโปรยสารฝนหลวง
อ๋อ โอ้ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีการพัฒนาและวิจัยกันต่อไปอีกค่ะ
โอ้
ครับ
โอ้โฮสุดยอดจริงๆเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ ก็เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยามนี่ทั่วประเทศนะ
อืม
ทั่ว
ฮะ
โอ้
ประเทศ
ตอนแรกก็คิดว่าเฉพาะอีสานใช่ไหมพี่วุฒิแต่ก่อน
ครับ ครับ
ครับ
นี่ฉันตอนไม่ค่อยทราบนะตอนเด็กๆนะพอคุณมาเล่าอย่างนี้นี่ทั่วทุกภาคใช่ไหมคะ
อืมครับ ครับ โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ครับ
นี่ต้องบอกว่าทั่วทุกภาคนะตำราฝนหลวงนี่ไปใช้ได้หมด
ครับ
ครับ
ของพ่อหลวงของเรา
อืมครับ
ในหลวงรัชกาลที่9
ค่ะ
ครับเชิญครับน้องคุณตุ้มครับ
ค่ะ แม่ดีจังค่ะคุณตุ้มเชิญค่ะ
ค่ะ รักษาการอธิบดีกรมฝนหลวงนะคะ ยังกล่าวด้วยว่าบทบาทและภารกิจของกรมฝนหลวงในขณะนี้นะคะ
ครับ
ถือว่ามีความท้าทายมากขึ้นในเรื่อยๆ
อืม
อืม
ในทุกๆวันเลยค่ะ
โอ้ครับ
โดยนะคะปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายนโยบายนะคะ ล่าสุดแล้วว่าทางกรมฝนหลวงเนี่ยจะต้องทำงานเชิงรุกให้มากขึ้นนะคะ
ครับ อ๋อครับ
ทำให้การปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยต้องมีวิทยาการหรือมีเทคนิคที่ทันสมัยขึ้นมารองรับสภาพเงื่อนไขภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆในทุกๆวันนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ
ซึ่งขณะนี้ค่ะกรมฝนหลวงก็ได้มีการ ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับ
และกรมชลประทานอยู่ตลอดนะคะ เพื่อที่จะรับข้อมูลพื้นที่ในการทำการเกษตรที่ประสบภัยแล้งในช่วงฤดูแล้งอย่างละเอียดนะคะ
ครับ โอ
ทั้งยังติดตามข้อมูลภัยแล้งจากอาสาสมัครเขาจะมีอาสาสมัครฝนหลวงด้วยนะคะ
้ ครับ
อืมครับ
แล้วก็ข้อมูล
อืม
เกี่ยวกับเกษตรกรที่ร้องขอมาว่าพื้นที่ไหนมีประสบภัยแล้งเนี่ยทางฝนหลวงทางกรมฝนหลวงเนี่ยเขาก็จะนำข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์นะคะว่า
ครับ ครับ
จะสามารถขึ้นไปปฏิบัติการฝนหลวง
อื
ได้หรือไม่ค่ะ เพื่อให้การปฏิบัติการฝนหลวงเนี่ยมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด
ม ครับ
และก็คุ้มกับงบประมาณที่ต้องขึ้นไปทำการบินต่อลำต่อเที่ยวเนี่ยอยู่ที่
อืม
120,000 บาทค่ะ
โอ้ครับโอ้โฮดีมากเลยนะครับโครงการดีๆอย่างงี้ครับเชิญครับคุณตุ้ม
อ๋อครับ อืม ครับครับ
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดเกษตรกรในพื้นที่ไหนนะคะ ประสบปัญหาเนี่ยสามารถร้องขอไปที่กรมได้ตรงนี้
ครับ อืมครับ
ถ้าเกิดเขาไปตรวจข้อมูลแล้วว่ามัน เป็นพื้นที่ภัยแล้งจริง แล้วก็
ครับ
การขึ้นไปบินเนี่ย มันจะคุ้มทุนกับ เหมือนกับว่าขึ้นไปแล้วมันจะเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการที่จะมีฝนหลวงเกิดขึ้นนะฝนเทียมเกิดขึ้นตรงนี้
ครับ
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 ทางกรมฝนหลวงก็จะไปทำการบินให้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะสำหรับเกษตรกรเพียงแต่ว่ามีแจ้งคำร้องไปที่กรมเท่านั้นเองค่ะ
อืม ครับ โอ้โฮสุดยอดจริงๆ
ครับ
อืมสุดยอดค่ะ
เลยนะครับต้องกราบขอบพระคุณมากๆจริงๆนะครับตรงนี้แล้วเราจะมีช่องทางติดต่อหรือว่าถ้าเราอยากจะให้ช่วยมาทำฝนหลวงให้เราจะต้องติดต่อไปที่ช่องทางไหนครับคุณตุ้ม
ค่ะ ได้ค่ะแต่หลังก่อนที่ไปที่ช่องทางติดต่อนะคะยังเดี๋ยวขอเพิ่มเติมเนื้อหาอีกนิดนะคะ
ครับ
เมื่อช่วง
เชิญครับ
2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางอธิบดีกรมฝนหลวงค่ะเขาได้ทำการมอบประกาศนียบัตรนะคะแก่อาสาเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเยาวชนแห่งสายฝนสานต่องานพ่อหลวงรุ่นที่2ที่โรงเรียนกาญจนาภิเษก
ครับ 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 อืม โอ้ครับ
วิทยาลัยเพชรบูรณ์จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะซึ่งโครงการนี้ค่ะเขาจัดเพื่อให้ต้องการให้เยาวชนนะคะได้เรียนรู้และเห็นถึงพระอัจฉริยภาพและความมีมานะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่ท่านทรงคิดค้นและ
ครับ ครับ
อืม
ก็ทำการทดลองและพัฒนาปฏิบัติการฝนหลวงอย่างไม่หยุดนิ่งตลอดระยะเวลา
ครับ
12 ปีนะคะที่ท่านยังทรงอยู่ในงานวิจัยนะคะจนทุกวันนี้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้นะคะ
อืม ครับ ครับ
ครับครับ
โดยโครงการดังกล่าวค่ะเขาได้มีการคัดเลือกนะคะนักเรียนมัธยมปลายนะคะที่เรียนสายวิทย์เข้ามาเข้าค่ายค่ะทำการทดลองวิจัยที่มาของการเกิดฝนหลวงนะคะโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านอาจารย์โรงเรียนนะคะแล้วก็องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.นะคะ
ครับ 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 ครับ
ตลอดระยะเวลาการฝึกอบรมก็2วันค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้นะคะเขาก็มีการอบรมเปิดอบรมรุ่นที่1ไปแล้วนะคะที่โรงเรียนเพชรละครวิทยาอำเภอหนองไผ่ในจังหวัดเดียวกันก็คือเพชรบูรณ์ค่ะทั้งนี้นะคะที่เขาก็จะมีการคัดเลือกเยาวชนนะคะที่ผ่านการอบรมแล้วก็มีไอเดียดีๆเกี่ยวกับเทคนิคการทำฝนหลวงนะคะให้เด็กเหล่านั้นค่ะสามารถขึ้นไปทำเครื่องบินขึ้นเครื่องบินฝนหลวงนะคะไปทำการโปร้
ครับ อ๋อครับ ครับ อืม ครับ โอ
อืม
ยสารทำฝนหลวงจริงๆด้วยตัว
สุดยอด
ค่ะ
เองนะคะ
ครับ
โรงเรียนละประมาณ 23 ถึง 30 คนด้วยค่ะ
ครับโอ้โ
อืม
อืม
ค่ะ
หสุดยอดจริงเลยนะครับ
ครับ
ก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะน้องๆหนูๆที่ยัง
ครับ
สนใจ
สนใจเรื่องของการทำฝนหลวงแล้ว
การทำฝนหลวง
ครับ
ก็ได้เรียนรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของในหลวงของเราด้วยค่ะ
ค่ะ
อืมครับโอ้โหสุดยอดจริง
ครับ
ดีค่ะ
เลยนะครับข่าวดีๆและช่องทางการติดต่อหรือดาวน์โหลด
ค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังนะคะสามารถดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันฝนหลวงนะคะ
ครับ ครับ
ได้ที่ www นะคะ
ครับ
moac.go.th นะคะหรือทางมือถือผ่าน
อืมครับ
Play Store ได้นะคะแล้วก็พิมพ์คำว่าฝนหลวงค่ะเพื่อตรงนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูเกี่ยวกับข้อมูลเกี่ยวกับกรมฝนหลวงได้ทั้งหมดนะคะหรือว่าเข้าไปตรวจสภาพอากาศพื้นที่ฝนตกนะคะพื้นที่ทำฝนหรือปริมาณน้ำในเขื่อนนี้ตรงนี้ตรวจได้หมดเลยค่ะข้อมูล้
ครับ อืม ครับ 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 โอ
อื่นๆเกี่ยวกับฝนหลวงก็เข้าไปได้เลยค่ะที่ www.moac.go.th ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงเลยนะครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนตุ้มมากๆนะครับที่นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนตุ้มครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะคุณเฮาค่ะแล้วก็ในวันจันทร์วันอังคารนี้นะคะ 21 22 นี้ค่ะทางกรมฝนหลวงนะคะเขาจะเดินทางไปที่จังหวัดระยองด้วยนะคะเพื่อเขาจะมีการสัมมนาเกี่ยวกับการสร้างเครือข่ายฝนหลวงอาสาสมัคร
ครับ ครับ อ๋อครับ ครับ
อืม
ฝนหลวงภาคตะวันออกนะคะโดยจะมีเกษตรกรประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมงานด้วยค่ะซึ่งจะจัดที่โรงแรมระยองซิตี้นะคะผู้สนใจก็สามารถเข้าไปฟังการสัมมนาครั้งนี้ได้เช่นกันค่ะ
โอ้ครับ ครับ อ๋อครับ ครับโอ้โหสุดยอดจริงเลยนะครับวัน
อืม
ค่ะ
นี้ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนตุ้มมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกับผมคุณวุฒิและคุณเบนนะครับเดี๋ยวเสาร์หน้าเจอกันใหม่นะครับเพื่อนตุ้มครับ
ค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับโอ้
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
โหกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับเพื่อนตุ้มนะครับคุณณัฐกฤตานะครับโปร่งปรีชานะครับนำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับเป็น
ครับ ครับ
ค่ะ
โครงการที่ดีมากๆเลยนะครับของ
อืมครับ
พ่อหลวงของเรานะครับ
เออให้เด็กเป็นคนดีเนาะ
โอ้โห
ครับ
ฝึกตามรอยท่านต้นแบบที่ดี
สุดยอดจริงเลยนะครับ ฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกับคุณอาดำริศวิริยากุลในช่วงสุดท้ายของชั่วโมงนี้นะครับสัก
ดีค่ะ อ๋อพี่ดำริศวิยกุลค่ะ
ครับ
ครู่นะครับ
ครับ